ไหนอะไรยังไงเมื่อไหร่อย่างไร
ก็แซะกันไปแซะกันมาก็คนด่ากันแซะกันไปแซะกันมาพี่ก๊อฟ มันต้องยกยกตัวอย่างหรือว่าด่าอะไร
กูถามว่าที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
อ๋อที่คาโนก็เมื่อคืนอ่ะก็ที่คาโนอ่ะก็เมื่อคืนอ่ะ
ไอสัตว์มึงฟังภาษาไทยรู้เรื่องปะ เออไอ้หิ้วก็เล่ามาสิ
เออก็ด่ากัน ให้เขาเล่าดูครับเป็นยังไงเขาติดอะไรหรือเปล่า
ผมส่งหลักฐานให้สภาดูหมดแล้ว
เขาก็แจ้งมาว่าเขาโดนแทงไม่มีเหตุผลกูเรียกมึงมาถามว่าแทงเรื่องจากอะไรมึงก็เล่ามาสิมึงมากวนตีนเพื่อ
ก็ด่ากันอ่ะก็แซะกันอ่ะพูดกันคำพูดมันไม่สวยอ่ะ
ว่าไงครับไอ้มันเฮด
เออผมส่งหลักฐานให้สภาดูหมดแล้วครับพี่ครับ
คือเขาบอกว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่ามึงไปด่ามีปัญหากันตรงไคโนเนี่ย
ไม่ไม่น่าไม่น่าจะมีด่านะเมื่อคืนมีแค่ผมกับเพื่อนผมครับ
มีด่าครับมี มีด่านะครับ มีด่าครับมีการแซะแซะ
อีกคนหนึ่งเงียบมีถ้ามีพูดก็มีผมพูดแค่คนเดียว
ก็ก็แซะเรื่องออบัวอะไรไม่รู้อะครับผมก็ใส่กันเลยครับ
ออบูเลยครับ
ไม่รู้ครับไม่เห็นมีคนพูดมาออบัวอะไรไม่รู้เหมือนกัน
อ๋ออันนั้นคุณพูดเองหรือเปล่าคุณบอกว่าอะไรนะไอไอบีมตัวมีประวัติอะ
ไม่น่าใช่ผมพูดนะ
แล้วแล้วผมแล้วผมบอกว่าประวัติอะไรประวัติออบูปะ แล้วคุณก็บอกว่า
อะไร
แล้วคุณก็บอกว่าประวัติอะไรนะรถถึกรถถึกรถแรงอะไรนั่นอ่ะผมเนี่ยมีแต่คุณที่ด่าผมผมไม่ได้ไปด่าเลยนะ
เอาก็คุณก็คุณบอกว่า เออ ก็ยอมรับเลยนะครับว่าเขาพูดเนี่ยเขาว่าประวัติออบู
ผมก็พี่ถามผมไม่ได้ตอบเลยผมไม่ได้ด่าพี่ด้วย
เอาก็ อะไร
มี
ไอ้เหี้ย
พี่ด่าผม
ก็เหมือนเมื่อวานก็
ไอ้เหี้ยไอ้บีมเสียเหลี่ยมตัวเองไอ้
ตอบตอบเมื่อคืนหน่อยก็ด่ากันอยู่แล้วครับพี่ก๊อฟ
เมื่อคืนผมก็พูดแบบนี้
ดีครับพี่ก๊อฟก็เขาพูดแล้วออบูไงพี่ก๊อฟเขาก็พูดมาเมื่อกี้เนี่ย
เออก็แสแล้วอ่ะพี่ก๊อฟเป็นไรอ่ะ
ไอ้บีม
เขาก็รู้อยู่พี่ก๊อฟรู้อยู่นะพี่น้อง
อะไรไม่รู้กูรู้เรื่อง
เอา ไงงั้นวะ
ไอ้เอ้ย
อ๋อเขาก็พูดมาแล้วเขาพูดเขายอมรับมาแล้วว่าเขาพูดเมื่อกี้เนี่ยพี่ไม่ได้ยินหรอ
ได้ยินอันนี้ได้ยิน
อ่าก็นั่นไงเขาพูดอย่างนั้นก็เครื่องติดเด็เครื่องติดสตาร์ทติดง่ายด้วยช่วงเนี้ย
มึงก็บอกไปดิ
ลองลองลองดูหลักฐานก่อนก็ได้
มึง มึงก็บอกไปดิว่าออบูมันเคย คนในแก๊งเราโดนใบเรื่องออบูอ่ะ
ไอไอเนี่ยครับผมส่งหลักฐานให้
ก็รู้พี่ก็รู้ว่า
เออ
พี่ครับ
พี่ก็รู้ว่าแก๊งผมเคยโดนเรื่องนี้พี่ก๊อฟเรื่องอะไรตกตกบอบูเลยเนี่ยใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับเออ
ก็พี่รู้มันก็รู้อยู่แล้วว่าแก๊งผมผมมันนานแล้วไงเรื่องนานมาแล้วอ่ะ
รู้จำไม่ได้ละลืม
เออ
จำไม่ได้หรอ
เออวันนึงไอ้มึงก็ส่งหลักฐานอะไรมาดูหลักฐานที่มึงว่าคืออะไร
ไอที่โดนแทงอ่ะพี่ยังไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าเลยไม่ได้พูดเรื่องออบูเลยครับในคลิป พี่ลองดูดู
ไม่ในคลิปไม่ดูคลิปผ่านมือถือไหม
ว่ามีคลิปอะไรเลยครับคลิปอะไร
ไม่ดูถ้ารูปมาดู
คลิปอะไรครับ
ไอ้บีมจบเลยน้อง
รูปไม่มีเสียง
คลิปอะไร
คือตอนนี้อันนี้เรื่องราวที่ที่ฟังมาคือมึงอันนี้พี่ไล่ไทม์ไลน์ให้มึงแจ้งสภาว่าโดน LK แทงไม่มีเสียง
คือเขายอมรับแล้วด้วยยอมรับต่อหน้าสภาเล่นไหมเราจะถามดูดิ
ที่ในขณะที่มึงเคยมีปากเสียงกันตรงกลางคาสิโนทีนี้ก็ไอ้ตรงปากเสียงที่ว่าเนี่ยคือมีการพูดแซะกันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งรายละเอียดอะพี่ไม่รับรู้แต่เมื่อกี้ได้ยินจากปาก
เอาละ
ผมไม่ได้เซ็นครับ
มึงว่ามีการแซะเรื่องออก
เออเฮียบ๊อบครับวันนี้อ
ต่างๆนานาแล้วเขาแซะ
คือ
เล็ก
ไปแซะมา
อเล็ก
ไม่คือผม
อย่างนี้หรอ
เจ็บคอพูดไม่ได้ครับ
ไม่ได้พูดนะเขาบอกเขาไม่
ก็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 พูด
เดี๋ยว
พี่
เลยครับ
ผมเป็นเสียง
ฟังนะ
ก็ยอมรับ
ให้อเล็กนะ
คือเขา
เมื่อกี้ที่เขาพูดแล้ว
เขาด่าผมนะเขาด่าผมนะ
เฮ้ยมึงลงพุงเหมือนกูเลยนี่หว่า
ส
เรื่องนี้
เขาบอกว่า
อะไร
สวัสดีครับ
มึงก็มึงตัวมีประวัติเลยไอ้เฮียบีมเขาพูดเงี้ย
สวัสดีครับเฮีย
อ่ะแล้วแล้วมึงก็บอกบอกเรือ
เออ
แล้วแล้วผมบอกว่า
บูไง
อเล็กก็
ดูหุ่น
แล้วผม
พูดอย่างเงี้ย
ดูหุ่นดีดูหุ่นดิโจ๊ก
บอกประวัติอะไรครับพี่ประวัติออบูป้า
นั่น
อ๋อ
ประวัติรถรถถึกรถแรงป้าเนี่ย
เนี่ย เนี่ยออบูครับมัน
กินเยอะ
เออก็เอาไปออกบัวก็เอาบัวอ่ะกี่ใบดีกว่ากันกี่
รู้เรื่องอยู่แล้ว มันรู้อยู่แล้วยุ้ยแก่ใจครับพี่
ช่วงนี้
รู้อยู่แก่
ใบดีกว่าพี่
กินเยอะนะครับ
ใจอะไรครับ
กิน
เพราะว่า
เออกี่
เยอะครับ
ได้เลยครับ
ใบดีกว่า
กินเยอะ
พี่จัดไป
จัด
ไอ้นี่
หวานจับ
ไปเลยครับพี่พี่ก๊อฟเอาเลยกี่ใบดีพี่
พวกไอ้ lucky spin บ้างเดี๋ยวแพ็กเกจ
อ่ะกี่
เตือน
เฮ้ย
อะไรบ้าง
ใบร้อยหนึ่ง
เตือนไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้อยหนึ่ง
ครั้งหนึ่งนะเตือนไปครั้งหนึ่งนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอด้วยครับ
เออต่อ
ไอ้แบ็คคนเดียวนะผมไม่เกี่ยว
ต่อวีมคือเรื่องแท้อ่ะอันเนี้ย
ตามตามนี้ครับพี่
กูอิงอิงอิงกับปากมึงนะแต่ถามพี่ว่าเรื่องใหญ่ขนาดนั้นไหมคือในกรณีในกรณีเรื่องใบที่มันนั่งพูดกันในเมืองอ่ะมันก็ไม่สมควรพูดอยู่แล้วทั้งสองคนอ่ะ
มึงดูมันนี้ มดเล่นงานแล้ว
ทำไม
สองฝั่งอะนะมันไม่ควร
ก็ผมผมก็พูด
ไอ้
พูดอยู่แล้วเว้ย
เหมือนกันผมก็พูดเหมือนกัน
เอา
ก็ให้ไงพี่เลยบอกไอ้เรื่องนี้ไม่สมควรพูดอยู่แล้วทั้งคู่อ่ะ
เชี่ยมดกัดเสื้อเส้นเชี่ยวกูขาด
เรื่องที่เรื่องแบบเรื่องใบอ่ะว่ามันเป็นสิ่งที่พลาดกัน
ไอ้
ขอโทษครับพี่ก๊อฟ
ไม่ได้เว้ย
เหี้ยแล้วใหญ่มาก
พี่ขอโทษครับพี่
อืมถ้าเป็นถ้าเอามาติด
มึงดู ไอ้เหี้ยกูฆ่าไปแล้วมดตัวนั้นอะ
story พี่ว่ามันก็แปลกๆป่ะเอาเรื่องใบมานั่งแซะกันอ่ะ
ขอโทษครับพี่ก๊อฟพี่ครับพี่ผมก็
ฟันมันคมอยู่นะเนี่ย
รู้เท่าไม่ถึงการพี่ขอโทษพี่
ใส่ตัวนี้เหมือนเดิมไหม
ขอฟังก่อนขอเงียบก่อน
เอาใหม่สิครับ
งั้นกี่ใบดีครับพี่พี่ก๊อฟ
ไม่เอ้ยมึงฟังเขาไหมเนี่ยไอ้นาย
ก็กี่ใบเลย
ก็เขาบอกเรื่องที่พูดเป็น story แปลกๆเพื่อน
เออมันมันเรื่องใบมานั่งด่ากันนะมันมานั่งนั่งกันแล้วมานั่งซื้อเรื่องกันอะนะเอาเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องได้ป่าวะ
ไม่ใช่มันเรื่องออบูไม่แต่ไม่เกี่ยวกับใบก็ได้
ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่เกี่ยวกับใบก็เรื่องออบูผิดยังไงอ่ะอันพี่ถามหน่อยถ้าไม่เกี่ยวกับใบมันก็เป็นที่ตกปลาหาเงินกับพวกมึงหรือเปล่า
เออ
มึงก็ถามดินายอย่างนี้เขาก็อย่างนี้ก็เดินแซะใครก็ได้ใช่ไหมครับไม่ติดดี้ด้วย
อย่างนี้ก็เดินแตะใครก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ว่า
ไปเดิน
ลี
ไม่
ไปเดินหา
ไม่ติดด้วย
ติดดี
เอ็ม เค เค ไอ้เหี้ยขุดเหมือง
ดีไม่ติดด้วยอุ้ยได้เลยดิพี่
ทำไงอ่ะ
งั้นผมเอาพังเลยนะ
ผมไปเดินหาเอ็ม
ไม่ได้ขุดเหมือง
เค เค ไอ้ขุดเหมือง
อะไรอะไรคือขุดเหมืองอ่ะพี่ถามหน่อย
เออ
อ้าว
ดิ
อ้าวก็ตัวฟาร์มไง
เออ
ผมว่าผมว่าอันนี้พอแล้วพี่ ไกลแล้วอะมันอันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมพี่
มันบอกผมออบูผมเป็นตัวฟาร์มไงเนาะเพื่อนเนาะ
เอาไม่แดงอะไรก็ก็เขาเรียกไม่เขาเรียกผมมาผมก็อยากรู้ก็เอา
อันอันนี้ก็คือเรียกมาเตือนใช่ไหมพี่
เอาเอาเคลียร์เรื่องนี้จบก่อนเอาเคลียร์เรื่องนี้จบก่อนก็
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
ไม่เอาเคลียร์เรื่องนี้ก่อนออบู
เดินแซะใครก็ได้ดิ
ไม่เอาครับ
มันไปได้หลายทางก็เข้าหมายถึงผมตัวฟาร์มไงเข้าใจไหมอ่ะ มองไปในภาพนี้อ่ะ
เออ
คนฟาร์มออบูอ้าวแม่งบอกกูเป็นตัวฟาร์มอะไรเอางี้ก็เป็นตีไปได้เหมือนกันเนาะพี่เนาะ
เออว่ะเหี้ยมีของบ้าง
ไม่งั้นผมก็เดินแซะใครก็ได้ดิครับถามดิ
ถ้าถ้าเรานั่งจับความอย่างเงี้ยถ้ากูพูดอะไรสักสักคำหนึ่งมันก็นั่งหาความหมายร้อยแปดพันเก้าจากความหมายที่คำคำเดียวก็ทำได้หมดนะถ้าพูด
อาจจะ
ไม่แต่อันนี้มันชัดเจนไงนี่มันชัดเจนไงเออ
แต่นี้มันชัดเจน
เออพี่มันชัดเจน
นี่มันชัดเจน
ไม่ผม
อ่ะ
ไง
ผมผมว่าจบแล้วผมเรียกผมบอกให้สภาเขาเอามาเตือนครับไม่ได้ให้ให้เอา
นี่มันชัดเจน
ไม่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 ผมผมก็
มาเถียงครับ
มามันเสียเวลาครับ
ติดผมติดเออเสียเวลาผมพวกผมเหมือนกัน
ผมจะเล่นครับพี่แล้ว
ผมเล่น
ไม่
ด่าตัว
เลยพี่
มึงก็มึงก็ถามไปดิอย่างนี้อย่างนี้ผมผมก็เดิน
ฟาร์ม
เออพี่ว่าพี่ครับ
แซะใครที่มีใบก็ได้ดิ
สภาเรียกผมบอกสภาไปแล้ว
จะเรียกอะไรมาคุยก็ได้ละ
อย่างนี้ผมก็แซะใครที่เคยมีประวัติก็ได้เลยพี่พี่ก๊อฟคนที่เคยมี
ไม่เรียกไม่เรียกคุยที่แลเราอ่ะ
คือมึงกูว่ากูกูว่ากูไล่ทำลายให้ฟังแล้วนะเรื่องแรกเขาบอกเขาโดนแทงไม่มีเหตุผลกูเรียกมันมาทราบเหตุผลซึ่งเหตุผลในการรับทราบอะกูรู้สึกว่ามันก็พอเป็น
ประวัติผมก็เลยไปแซะก็ได้ดิถ้าไม่
story ได้กูไม่ได้เตือนไง เข้าใจ feel
อืม
อออบูนี่ออบูนี่พูดตอนตายนะพี่ก๊อฟผมบอกก่อน
ใช่ไหมตอนนี้
แต่ก็แต่ก็พูดไหมพูดปะ
นะ อ่ะสุดสุดท้ายก็พูดแต่แต่ก็พูดตอนตาย
เออก็ก็เอายอมรับนี่
ก็อย่างนี้ถ้ากดพูดมาพูดอะไรก็ได้
อยู่ดี
พูดตอนตายก็
ละ
เออ
เออ
หวานเจี๊ยบ
ไม่จะพูดก่อนพูดหลังสุดท้ายมึงก็พูดอยู่แล้วไงเอ้ยเฮ้ยอย่าไปต่อกรอะไรเยอะ
เอาง่ายเอาง่ายตอนเนี้ยมึงกูจะได้ทำลายให้แล้วมันเฮดมาแจ้งว่าแทงไม่มีผลแต่พี่ฟังแล้วมันมีผลในการแทง
เขาก็เขาก็พร้อมเล่นอ่ะเขาก็พร้อมเล่นอ่ะเขาก็พร้อมเล่นอ่ะเอาดิ
ก็ก็
ส่วนส่วนเรื่อง story ก็ไปนั่งไปนั่งเคลียร์ข้างนอก
แซะมาก็เขาก็พร้อมเล่นอ่ะ
ถ้าเป็น story จะขึ้นเรื่องอะไรก็ว่าใหม่เพราะ
เยี่ยม
อันนี้ก็แทงได้ใช่ไหมพี่ก็มี
ล่างทรง
ขึ้นเรื่อง
ล่างทรง
เลยก็ได้นี่พี่
เออเอาเลยไปเลยพี่
เอง
ก็ขึ้นเรื่องเลยครับ
เอาเลยครับ
ล่างทรงบ๊อบบี้
ร้อยใบไปพี่
เรียกไดมอนเฮด
เออเออ
เหตุการณ์บ้างบีมเหตุการณ์
เอเลสฉลาดว่ะเรียกดัมเบิลเฮดเรียกดัมเบิลเฮดเรียกดัมเบิลเฮด
ไม่มี
เรียกในประเทศเลยพี่เรียกเลยเรียกในประเทศเลยพี่เอาเลยเรียก
สวัสดีน้องหยอง
เอาในประเทศเลยพี่
มึงก็ตัวมีประวัติผมบอกขอโทษครับพี่ผมประวัติผมตกอะไรนะเอาประวัติผมมีออบูแล้วก็รถแรงรถถึกก็มีมีแต่ฝั่งของผมที่พูดอ่ะ พูดแค่นี้พี่ที่เหลือก็โดนด่าพังเลย
ไม่ไม่พร้อมก็ไม่ต้องพูด
ก็พูดก็พูดครับ
ถูก
บีมบีม
สุดท้ายก็พูดสุดท้ายก็พูด
ง่ายๆเลยเว้ยไม่พร้อมไม่สวน
สุดสุดท้ายคำพูดมันมันเป็น
สุดท้ายก็พูดพี่ก๊อฟ
สุดท้าย
แล้วแล้วสุดท้ายโดนตีเรื่องอะไรครับเรื่องโดนตีเรื่องคำพูดว่าออบูอะไรเงี้ย
ก็พูดไม่สวยทำไม
คำคำพูด
เงียบดิโอเคเงียบดิ
คำพูดมีราคา
ใจเย็นๆครับทุกคนใจเย็นๆครับฟังพี่ก๊อฟก่อน
ถ้ามึงไม่พร้อมใช่ไหมมึงไม่ควรพูดอะไรเลยเว้ยคือเท่าที่ฟังมาแน่นอนว่าสิ่งที่มึงสื่อมันก็สื่อในแนวนั้นเขาเองก็ด่ามึงในแนวนี้พี่เลยบอกไงว่าถ้าพวกมึงเอาเรื่องนี้มาซื้อกันถามว่าได้ไหมมันก็ขึ้นได้แต่มันไม่ดูทุเรศใช่ไหมล่ะถ้ามึงรับความทุเรศนี้ได้ก็แล้วแต่ให้มันหา
ได้ครับพี่ขึ้นเรื่องเลยครับ
เอาเลยครับพี่
อะไรครับพี่ก๊อฟเอาเลย
ห้าสิบใบให้มา
ไม่มึงต้องมึงต้องอธิบายให้เขาฟังว่าอย่างเงี้ยคือถ้าแก๊งผมแก๊งใครมีประวัติผมเดินไปแซะก็ได้นี่ใช่ไหม
นั้นมึงสวนแล้วต้องรับ
มึงก็ลองถามดินายเขาเขาเขาได้เข้าใจเหตุผล
อะไรนะครับพี่พี่ว่า
มึงมึงมึงก็ถามเขาดิว่าเอออย่างอย่างนี้แก๊งอื่นมีประวัติผมก็เดินไปแซะก็ได้นี่ไม่ต้องโดนเล่นลี่ซื้อเรื่องก็ไม่ติดอะไรเงี้ย
พี่ก๊อฟอันนี้ผมขอถามหน่อยพี่อย่างนี้ผมก็ไปใส่แก๊งอื่นแก๊งอื่นก็ได้ใช่ไหมพี่แบบก็ไม่ติดเรื่องแบบแบบคนที่เคยมีประวัติโดนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไปพูดใส่ได้ใช่ปะ
ก็ถ้าถ้าถ้ามึงพูดเขาแจ้งไปมึงเขามึงก็โดนไป
อ๋อ
อ๋อโอเค
โอเคพี่
ไม่ก็บอกว่าดิก็ก็ผมเอาเป็นลี่ไม่อยากให้ใบอย่างเงี้ย
ก็ผมเอาเป็นลี่ไงเนี่ยไม่เอาเป็นอะไรเอาลี่เอาลี่
ครับอันนี้จะจะไดมอนด์เฮดจะโดนกระทืบข้อหาพูดว่าออบูถูกไหมครับ
ถูกครับ
พูดแซะเว้ยง่ายๆแซะเว้ย
แซ่ครับแซ่แซ่ ครับ
โอเคครับครับ
ครับผมครับผม
จะโดน
ฝากมาแจ้งบางบอลด้วยนะครับ
ครับ
โดนเรื่องอะไร
รู้อยู่ว่าสื่อถึงอะไรเนาะ
อุ้ยผมว่าในวอลตอนนี้นะ
มันโดนได้ยี่สิบเจ็ดสามเจี๊ยบวันนี้
คุณใส่ชุดถูกจริง
ไม่พอใจจบรีค่อยมายุบแกงก็ได้ครับ
โอเคถ้ามีอีกทีถ้ามีงานแซะกันตรงนี้อีกทีหนึ่งพี่ส่งเลยนะพี่ไม่เตือนแล้วนะ
แต่อะไรพี่ผมก็ฝากบอกไปถึง
ก็ไม่เดี๋ยวไปบัฟไปในกิจกรรมดิไม่ไปบัฟในตอนนี้ดิไม่เอาตรงนี้อันนี้เคลียร์ให้มันจบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอเดินมาถามอะพี่
รักพี่กอล์ฟครับพี่เลย
ผมจะแล้วผมก็ผมจะขึ้นเรื่องในพี่พี่เขาจะรออะไรอ่ะในเมื่อมันขึ้นเรื่องได้ผมก็ตัดตามละ
เอาไงเราเอาไงบีมจะหาใครมาคุยไหมหรือจะคุยเลย
ได้พี่ไม่เล่นก็ได้มันเห็นไม่เล่นครับ
ผมตัดเอ้า
ยอม
แต่เรื่องมันขึ้นได้ครับ
ยอมจ่ายเลย
จ่ายก็จ่าย
จ่ายจบก็ได้ครับ
สิบ M สิบ M สิบ M
เลขอะไรครับ
เอาดิเรียกอะไรว่ามา
ไปเจอเลขอะไร
ขอประชุมแป๊บนึงนะครับเรื่องเลือกเงิน
เล่นร้านอยู่แป๊บเดียวได้
ล่างทรง
ห้าสิบได้ไหม
โตเกียวบ๊อบโตเกียวบ๊อบ
ไม่มีอ่ะ
สิบสิบ M ก็ได้คุ้มแล้วโจเชื่อกู
ยี่สิบแล้วยี่สิบลดมาตั้งสามสิบ
มันไม่จ่ายหรอก
ไม่มีไม่ถึงครับพี่
สิบห้าแล้วสิบห้า
มีไม่ถึงครับมีสิบสอง M
เอาสิบสองครับเขาบอกมีสิบสอง M นะพี่จ๊อบ
มันเองลงไม่ได้พี่จับเล่น
สิบสิบสองก็ได้สิบสองก็ได้สิบสองก็ได้เออสิบสองก็คุ้มแล้ว
ขอบคุณครับผม ครับผมครับ
เล่นร้านอยู่ดีได้ตังค์ว่ะ
ขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่
ออกไป
เรียบร้อยครับจ่าย
ไม่มีแล้วครับจบแล้ว
ก็
ตอนนี้จบแล้วตอนนี้จบแล้ว
จบแล้ว
แทงไม่ได้รู้เรื่องอะไร
สองรอบก็
อันนี้
ได้ได้ยี่สิบกว่า M
เรื่องไม่
อันนี้
ไม่หมายถึงว่าเอาเรื่องนี้ไป
ไม่ไม่ไม่ก็ก็คือก็จบเรื่องถูกไหมอันนี้
เรื่องนี้
เรื่องนะ
รู้อยู่แล้ว
ต้องต้องเป็นไม่อันนี้ก็คือต้องเป็นเรื่องหลังหลังจากวันวันนี้ใช่ไหมครับตอนเนี้ยเรื่องหลังจากสองทุ่ม
เอาง่ายคือเรื่องเรื่องเรื่องเก่าโมฆะหมดอะตอนนี้
ไม่ไม่เกี่ยวคือไม่มีเรื่องอะไรกันแล้วอ่ะถ้าถ้าถ้าจะมาขึ้นขึ้นเรื่องใหม่อย่างเดียวเรื่องนี้พี่ไม่เล่นอยู่ดี
โอเคเรื่องหลังเรื่องเก่าหลังจากมันวันนี้ก็คือไม่ได้แล้วถูกไหมพี่
เนี่ยหลังจากตอนเนี้ยต้องเป็นเรื่องใหม่ต้องเป็นเรื่องใหม่หมดเลย
ออกไปเรื่องใหม่อย่างเดียวเลย
ครับพี่ก๊อฟตามนานาพี่
ครับตามนี้
ครับผม
ไปธนาคาร
มาทำอะไร
เลขบิงโกที่สุ่มได้คือเลข
ธนาคารไว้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 
แทงไม่ได้นะ
ที่สภาก็ก็หวานเจี๊ยบอะได้มายี่สิบ
เลขบิงโกที่สุ่มได้คือ
กูกลัวกูกลัวมันจะเอาไว้เนี่ย
น้องบีมเรียกมารับตังค์
รอบยี่สิบใบแบบหวานเจี๊ยบ
ได้ตั้งสิบสอง M
อยู่ๆก็มีคนเรียก
ไม่แต่เกมจริงๆแล้ว
ไม่เขาบอกว่าลืมตังค์ไว้
มึงเจอเจอร่างทรงโตเกียวบ๊อบร่างทรงโตเกียวบ๊อบ
ไปธนาคาร
อุ้ยไอ้เหี้ยขับรถชนกู